ขึ้นสูง ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ขอให้ทีมงาน ส.แทรคเตอร์ จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
เบิ่ง อย่าว่าบ่เบิ่ง ไปอ่อนน้ำนิดๆ สองสามดอก ล้างให้สะอาด แล้วครับ ผลการแข่งขันแล้ว โอ้ เอา บ่ธรรมดานะ เวลามันก็ ตอนนี้ วันวานเลยวันนี้นะ แต่ว่ามันอยู่ไฟลุกท่วมบั้งเลยตรงนี้ คือมันอากาศคือมันเป็นแบบว่า ฮะ ดี สูง เดินนะครับ แต่ก็จะเห็นนะพี่น้อง ตรงนี้แต่ความสูงประมาณว่างนะครับ นี่ ควันควันออกมาจากจุดเลยนะครับ เปิดเลยนะครับ
อยากไปที่
หันหัวโยกเบาๆ 110 คะแนนผ่านไป จะไปบนที่รถฟ้านะครับ อยู่กลางอากาศนะ พี่น้องผู้เล่นโลกคนเดียวคนละบ่สูง บ่สูง คำว่าบ่สูงนั้น ถ้าเบิ่งฮอดวินาทีสุดท้าย ขาด 400 ที่มันแพงก่อนนะครับ
สูงมากๆ ครับ เรดาร์ประมาณการว่า 400 เพิ่นว่า
อากาศดีนะครับ ลำเบาชัดเจนนะ ขยับตัวช้าๆ แต่คนเดียวนะครับ พี่น้องทางเสลภูมิหมดกันพลอ หัวมันซี่ให้เบิ่งมานั่นหางเขาคนว่าเป็นบอกกันดูคนแบบ เบิ่งไปเรื่อยไป
เอาเวลาตอนนี้นะครับเวลาในตอนนี้อยู่ในมือผมนี่170คะแนนแล้ว
โอ้ก็มัน71กระบอก
มันคอยยางไปแล้วคุณพ่อ
ครับผม เพิ่งข่าวไล่ด้วยกันเด้อนี่ข่าวไล่ใส่นี่นะครับ มีประมาณว่าจะมากระโดดบนน้ำ เบิ่งนะครับ อีกประมาณหนึ่งว่ามันจะเกิดตัวกระทบปุ่มตุ้ยปุยกระเท่าที่เหนือป่าแจ้งนั่นคือตำแหน่งหาง
เบิ่งที่ท่านเบิ่งไหน คือพอเดี๋ยวที่บอกว่า
ตอนนี้ทำมุม
มันก้อยพอเดี๋ยว
50 องศา
ก้อยสามก้อยไหนก็สลับ เบิ่งไปนั่นนะครับ กระตุ้นอยากให้พี่น้องแก้ท้องเชื่อ ได้เห็น อยากให้พี่น้องแก้อะไรอยากเห็น นะให้เห็นกันนะครับ เบิ่งไปนั่นเรื่องน้องเด้อ เตรียมโตจะไม่ป่าเพราะพ่อกำลังจะมาหาจุดที่มันแจ้งนะครับ เอาเวลาตอนนี้นะครับเวลาตอนนี้ เอาขยับเข้ามาเป็นเลข4 นาทีแล้ว
เบิ่งไหนเบิ่งไหน เลข40 70ไอ้นี่ เอา
เคลื่อนลงมาช้าๆ
ผมไม่เห็นเด้อเบิ่งหางบั้งไฟนะครับ
ตอนนี้ทำมุม 30 องศา
บักรวยลายมันนี่ บักมันยาวมากว่าพ่อเอ๋ประกาศในแง่ของประกาศนะครับ บอกให้เบิ่งนะครับเบิ่งกูกรณี
ไอ้ความสนใจนะครับที่เราต้องการขาวแจ้งนะครับเด้อ นี่จากนักวิทยานะครับตอนนี้อยากลดระดับประมาณ เบิ่งการ
เห็นว่านะครับก็จะเรื่องของเมเข้า 300ท่านไป ในกระท่อมนะครับ จะเบิ่งนะครับเบิ่งเลขสะอาดแล้วก็สะอาดแบบไหน เลขเหงา
ครับ
30 60นั่นก็เบิ่ง เบิ่ง ผู้กรณี แต่กรรมการเป็นเรื่องหางบั้งไฟออกเวลา งัวกลับปฏิบัติไปใส่หลัก
เดี๋ยวมันจะเอาขาวแจ้งนะครับสะอาดเลย
เอา ไปใหม่แล้วครับ
สะอาดพี่น้องสะอาด
แต่กับมุมเรดาร์ก็ยังเหลือหลายพี่น้อง
ลดระดับ ลงมา ปึ้ง 340 คะแนน
340 คะแนน